ตาแหก
เออ
เฮ้ย
อ่าเอาเปิดคลิปเปิดคลิป
แป๊บนึงดิ
เฮ้ย กูรู้สึกว่ามีมีอะไรอยู่บนหัวมึงวะ
ปรับเสียงอยู่
ไอ้เมกมึงมึงลองมึงลองเข้า first person แล้วก็แล้วก็ลองเข้าตัวเข้ามาในหัวกูดิ
กบบ้อง
กูกำลังมองอยู่บนหัวมีอะไรเขียวๆอยู่ด้วยไอ้เหี้ยรังแควะอ๋อกูกบกบ
<laughs> ติงเงา มันชื่อติงเงาไอ้เหี้ย
ใช่วะ
เออทามากิ
อะไรวะ
รังรังแคอ่ะ
<laughs> โอเค
ป่วย
โอเคมาดิ
มีสัตว์แบบรังแคไว้ในหัว
เอาดิ
มองแค่ข้างหน้ามันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะดิเปิดกล้องดิ
เปิดกองเปิดกอง speed action
ติงเงา
กูกูออกกล้องละอ่ะดิ
ติงเงา
เปิดอ่ะ <laughs> ได้เถอะ มา วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเบสบอลนะครับใช่ป่าวะ
ติงเงา
วันนี้อยู่
เกม Roblox
อยู่ Roblox ในแบบเบสบอล ใช่ป่าวะ
ติงเงา
โอเคป่ะ วันนี้เราครบตี้เลยนะใครเป็นหัวตี้อ่ะเปิดดิ
ติงเงา
จัดไป อันนี้โซโล่อันนี้น้องอันนี้
เออสามสิบคนเลยบวกกันมันๆอ่ะ
ไม่ ไอ้สามสิบ
ติงเงา
อาจจะเลยเลย
ทำไมอ่ะมันไม่มีเซิร์ฟไหนนะเล่นแล้วเนี่ย
มันมีทีฟรีอยู่
อยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
นี่สี่อยู่นู่นปะ
ไหนไม่เห็นเข้าเลยฮะไม่เห็นเข้าเลยเนี่ย
ไม่มี นี่ นี่อ่ะบนหัวนี่ไงสีเขียวเนี่ย
ยังวิ่งอยู่เนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเขียวอ่ะ
เนี่ย
ไม่มาสีเขียวข้างบนแล้วรอแปดวินี่ไง
ไหนไม่เห็นสีเขียวไม่เห็นเอาไปละ
เอ อกูไม่กูไม่เห็น
<laughs> ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มึงนี่แม่ง
กูกู กูกับไอ้มิกบักอยู่กูไม่เห็น
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยวันนี้เรามาครบตี้ว่ะ
ติดเงา
ครบว่ะ วันนี้เรามาครบตี้
นี่กูจะทำไม้ฟาดกระบาลมึง
เฮ้ยทำไมเราอยู่คนละสีวะ
จริงจังมัน
จริงจังเลย
แต่ตลกร้ายขอร้อง
พี่อยู่สีแดง เฮ้ยมันตีได้ด้วยเอ้ยเอ้ยมัน
สีแดงไม่เห็น
เอาใครไม่ตีกูไหมแม่
ถ้าใครแม่งตีกูไว้สัตว์เดี๋ยวแม่มึงมาดิมึงมาดิเหี้ย
อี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 ไปละ
เฮ้ยคิดว่ามึงเตะคิดว่าเอ้ยมันตีกันตายกันในนี้ได้ว่ะกูเห็นศพด้วยอะ
โอ้ย
อยู่สีแดงว่ะทุกคน
<laughs> อยู่สีแดงเหมือนกัน มาแล้ว
เนี่ยเอาเลยเก็บเก็บเหล็กเก็บทอง
ขุดทอง
เก็บตัวนี้ปะวะ
<laughs> บิตคอย
อือกูฟัน
ทำไม
กูฟัน
ทำไมกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
กูฟัน
เอ้ยทีมเรามีขี้เติมไหมเฮียเปิดมามีเกาะเนี่ย เอ้า
อ้าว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 เหี้ยอะไรอีก
เซิร์ฟเวอร์
เอาว่าได้เหล็กแล้วได้เหล็กแล้วเหล็กเก้าอัน
เซิร์ฟเวอร์
อ้าวเติมระเบิดเลยสามสิบวีสามสิบไอ้สัส
เซิร์ฟเวอร์ สามสิบ สื่อคนชนเทพ เฮ้ยมันมีคนแต่งตัวเป็นเคโทสอะเห็นปะใน God of War อะ
มันเป็นมันเป็นไอ้นี่
ไม่แต่ ไม่แต่งตัวเป็น
มันเป็นเอ่อ
เจวี่
อืมได้บล็อกมาแล้วทุกคน
เจวี่
กูยังไม่รู้เลยเตียงอยู่ไหน
มันคือรถไฟฟ้า
เตียงอยู่ไหนอะ
กูเตียงอยู่
เตียงอยู่ข้างหน้า
กูเตียงอยู่เตียงอยู่
เตียงอยู่ไหนอะ
เตียงอยู่นี่
ข้างหน้าเนี่ย แน่กูไปแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อคือเราต้องอ๋อโอเค
เฮ้ยใครมาต่อไว้วะเนี่ย
มา
เราไปกลางกันทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเงี้ยเงี้ย
แพ้แล้วเหรอ
เฮ้ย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 มันมาบุกมันมาบุก
เออเออเออ
เฮ้ย มันเอาเฮ้ยมันเอาดาบอะไรมา
เออ เออ
เฮ้ยมันเอาดาบอะไรมา
ไม่
what อะไรวะ
ติดเงา
เฮ้ยไอ้เฮียนี่แจกเพชร
ดูมันต่อ
แจกเพชรแจกทองแจกเพชรแจก
ใครวะใครแม่งมาโนเนียอะไรอย่างนี้วะ
เฮ้ยเอาแล้วทำไม
เอาหายไปไหนวะ
อะไรกูอะไรเนี่ย
เอาแล้วทำไมเพื่อนตายอ่ะเอามีโปรเหรอเอา
ไอ้เหี้ยโปโป
บ้า
เอาเกมมีโปรเอา
เออเอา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 เย็ดแม่เอา
เฮ้ย
เหี้ย
บ้า
เอา
ไอ้โป
บ้า
ว้าว
ตีไม่ตาย
ปาดหน้าให้อืม
ตี
ไอ้เหี้ยตีมันไม่ตายเอ้า
อืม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 โอ้โอ้
ว้าว
อ่า อ่าเตียง
เออ
ติดไปประเทศ
แตกเหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงดูดิเพื่อนพิมพ์บอกแฮกไม่นาน
เนี่ยเป็นไงน้องๆทุกคนบอกพี่เวทวอลพี่ให้ผมมาเจอโปรใช่ไหมโอเค
โอ้ย
อยากหวังให้กูหัวร้อนใช่ไหมอ่ะกูไม่หัวร้อนหรอกนะไอ้เฮียเกมเด็กน้อยเนี่ย
ไปฮะแล้วก็ลงแบนโปลองลองรูมรูมแบนโปกันดีกว่า
แล้วมา
มึงดูแม่งเฮล
เออ
<laughs> มึงดูมึงดูไอ้นี่บอกเฮล
เฮลเฮลหลังหินเนี่ย
เรียบร้อยโปรมาหามึงแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเอาแล้ว
โปรโปรมาหาเอาตายดีกว่า
โอ้วิ่งมา
อ่าดอด
ตายดีกว่า
ไม่ใช่แม่งลอยฟ้าแม่งลอยฟ้า
โอ้โห
หรือคนจะเทพเนี่ย
โอ้ดูดิกูบอกแล้วศึกคนชนเทพไปเฮีย
มหาเทพโจรสลัด
ครั้งนี้คนก็พ่ายแพ้ไป <laughs> ตามระเบียบ
รอรอโลกระเบิด
เจอเติมไม่ว่า
ติดเงาติดเงา
กูมาแข่งใหม่
เจอเติมไม่ว่าหรอกไอ้เหี้ยถ้าเจอโปรอะรับไม่ได้
เจอติดเงา
เนี่ย
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันว่ะ
แต่เออ
อ้าวมีคนไอ้
มันต่อบล็อกวิ่งเข้ามามายืนตีโง่ๆเลยเนี่ย
ไอ้นั่นไอ้นั่นหลุดออกจากเซิร์ฟไอ้นั่นหลุดออกจากตี้อ่ะ
แล้วมันก็หลุดปกติไม่เหรอวะ
ไม่กูกับไอ้เติ้ลไอ้มิกอยู่ด้วยกันเนี้ยในตี้เนี่ย
อืมฮึ
ติดเงา
แป๊บนึงมันยังหมุนอยู่
มีมึงคนเดียวหลุดอ่ะ
กูเพิ่งออกเลย
อ๋อไอ้เหี้ยก็มันจบเกมแล้วเนี่ย
ติดเงา
เนี่ยอีนิวจอนเข้าเซิร์ฟเวอร์แล้วป่ะป่ะป่ะ
บอกแล้วว่ากู
กด
ไปไป ไป
เข้า
กดเลย
ไป
ปาร์ตี้อย่าง
ไปสามสิบคนเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่ไปทีมสี่
เลย
<laughs> ไหนอ่ะสี่คนอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยติดเงาติดเงาเนี่ย
นี่ทีมสี่เนี่ยกีบออฟสี่
กูว่าเราแพ้แน่เลยเชื่อไหม สู้ใครไม่ได้หรอก
ไป ไป
อืมอย่า
ไอ้โคตรโคตรไฮไลท์เลยอ่ะศึกคนชนเทพอ่ะ
แต่ดูถูกตัวเอง
ไฮไลท์ก็เห็น
ไอ้มาอย่างไวเลยไอ้สัตว์ ไอ iron ในตัวยังไม่ถึงร้อยเลย
มาถึงเนี่ย มันมันมันยืนตีโง่ๆเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดินมาเออบล็อกเยอะกูคิดว่าเออเอามาแค่ pickaxe ไอ้สัตว์เห็นถือมีด diamond
ติดเงาอืมอืมกูฟาด
เฮ้ย เฮ้ยมันตีเฮ้ยมันตีก็ได้มันตีก็ได้
ฟาดกูฟาด
ตีก็ได้มันตีก็ได้มันตีก็ได้อืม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 
ฟาด
อืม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 คนชนเทพมึงดาบ
ไม่ได้
ดาบกูไม่โหลดมึงดูดาบกูไม่โหลด
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวสกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ย
กูจำได้อยู่ว่าพี่ตาพยายามปั้นทศกัณฐ์ที่
เอาไอ้นาดเอ้า เอ้า
เอาไปแล้วเอามามาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็น
เนี่ย
น่าเดี๋ยวดิไอ้เหี้ยเขาได้เขาได้ดาบ diamond ได้อะไรอะไรกันเต็มไปหมดละด้า
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองทุกคนทุกคนใจเย็น
กูเห็นกูเห็นใครตกไปตะเกีย
ทุกคนใจเย็นทุกคน ทุกคนดูทุกคน
เฮ้ยเราไปจบเลยปะล่ะเอาแบบ
โอ้ยเฮ้ย
อะไร
แล้วเกม
ซูมเลยจังหวะซูมเข้าไป
แล้วเกมไอ้เหี้ยนี่เหลือแต่เกาะด้วยนะ ตายของหายเบิร์ด
เอ็มบอก บอกให้ดูบอกให้ดูเป็นไง
อะไร
เฮ้ยกูว่าเราไปเราเราไปจบกันแบบรวดเร็วเลยปะล่ะตี้เราอะ
มันมีแต่พวก โอ้ยน้อยดูดูดู
แล้วเราก็จะโดนเขาจบไงแล้วเขาก็จะวินไปเลย จี จี เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ยังไงกับอีกสองสีแม่ง อีกสี่สีใช่ไหมมีสี่สีใช่ไหม
ติดเงาติดเงาอุดเตียงแป๊บนึง
เมื่อกี้ยังไงกับไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งพันธมิตรกันวะ
เราเราไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเอาเอาแค่บอกเราไปตีเตียงเขาแค่นั้นแหละ
เออเฮ้ยเอาเราเราเอาจนได้บล็อกไอ้นี่ดีที่แข็งแกร่งที่สุดอะ
เดี๋ยวมีเปงไม่ต้องห่วง
เออมิกไปไปไปทุบบล็อกฝั่งมันดิไปดิไปทำ
เอาไหนก่อนล่ะ
ส่งหน่วยสำรวจ
เอาไหนก่อน
ไปทำลายเตียง
อ๋อนี่
เฮ้ยสีแดงแม่งมาติดเงาติดเงาทุกคนติดเงามันกำลังมา
เฮ้ยมันโปรปะเนี่ยอีกอีกแล้วเห
ตัวกันมา
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
รอ เฮ้ยดาบมันโคตร
ตัว
อุ้ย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 อีกแล้วเออ
ดี เฮ้ยเอาโปรอีกแล้วกูเจอโปรอีกแล้วเหรอ
โอ้โหอุดเตียงดีมากเหี้ยนี่แม่ง
ไอ้สัส
มันจงอุดเตียงเลย
เอ้า
ไอ้เหี้ยกูให้กูตีมึงมั่งไอ้สัส
เฮ้ยมันเอ้า โปรอีกแล้วเหรอ
เนี่ยไม่
ได้ได้ได้ หาหมดแล้ว
ไม่ได้โปรแล้วแบบ แต่มันมันมันวิ่งเร็วอย่างวะ
ไม่คือมันทุบบล็อกไวมากเลยกูเห็นทุกคนถือแต่ดาบแล้วบล็อกก็หายไปไวมาก
แต่เตียงแตกแล้ว
เออแตกแล้ว
พวกมึงก็ตายแล้ว
ฆ่าฆ่าตัวตายเลยฆ่าตัวตายเลยไอ้เหี้ยเป็นเกมเป็นเกมเออเกมแม่งไม่ดีเลย
ไปละบาย
ว่าเดียเลย
เบส เบสบอล
ไอ้สัตว์มีแต่โปร
เอ็มแม่งถือค้อนด้วยไอ้โคตรเอาเรื่อง
กูลิฟทูล็อบบี้ละ
เออมันถือค้อนนะ
มึงเคยดูไอ้นี่ป่ะล่ะไอ้เซเว่นซินอ่ะเจ็ดบาปอ่ะ
ไม่เคย
เออ
มันมันชื่อว่าอะไรแหละเออเออ
เอทานอ
ทำไมกูไม่เห็นแถบทำไมกูไม่เห็นแถบข้างล่างอะ
เออ
ตามบ้าน
กูตอนว่าตอนแรกกูจะพูดว่าอะไรกูพูดว่านีออส
reset character ไม่ได้ด้วยนะเกม
ออกทำไมอย่างเดียว
ได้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 
ที่หน้าเป็นไรวะทำไมต้องดูดเอาแต่ไอ้นี่วะ
ไม่คือแม่งแบบโปรเยอะอะแบบรับไม่ได้อะ มันต้องชนะสัก
แต่เย็นรอกดกดด้วยนะ
เกมแค่นี้ต้อง ท่านต้องเล่นโปรเลยเหรอวะ
เออเดี๋ยวเราก็โปรบ้างไหมล่ะฮะ
เฮ้ยกูเจอคนชื่อชื่อไวว่ะแต่แต่งตัวดีกว่าเยอะเลย
เอา
ต้องต้องชนะสักครั้งแล้ววะอ่ะมาบอกว่าเจอจอห์นเออร์เลอร์วะ วะ ทำไมจอห์นเออร์เลอร์
กูกูอยู่ในตี้ปะเนี่ยกูไม่เห็นแถบข้างล่างว่ะ
ไม่ ไม่ใช่จอห์นชาวไร่หรอวะ
แต่
อยู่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 
ชื่อไว้แต่งตัวดีกว่าวะแล้วนี่ไว้อะไรอะ
เนี่ยมันบอกกูจอนมันบอกกูจอน
นี่ไงไว้
error
อืม
อ๋อโดนแบน
จอห์น
กูโดน
จอห์นบัคเคิล
กูโดนแบนได้ไงวะโปรก็ไม่ได้เล่น
error code อะไรอ่ะ error code อะไร
error coaster เปล่า
แบนผิดตัว
เอ้า มันบอก error code สองห้าสองไอ้ห้าสองห้าสองสาม
ห้า
อ่า
สาม
เนี่ย
ออกเกมเข้าใหม่เลย
มึงดูไอ้เหี้ยไม่เลยพอแล้วพอแล้วจบแล้วเบสบอลปะเปลี่ยน map
ขอบคุณค่ะ ดากอนค่ะ
ผมอยากให้คุณหันมารักผมงั้นคงต้องใช้สิ่งประดิษฐ์ของผมพอเปิดเครื่องแล้วผมก็ยืนงงว่าคุณไม่รักผมได้ไงสิ่งประดิษฐ์ของผมผมทำแทบตายแต่มันกลับทำอะไรคุณไม่ได้รู้ว่าหัวใจผมมันจะตายรู้ว่ามันรักใครไม่เป็นไม่สนุกเลยเว้ย บี เอส เค baby